VN-1 ยานหุ้มเกราะต่อสู้ล้อยางของกองทัพบกไทย จัดหาประจำการรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน และยังมีแผนที่จะจัดหาเพิ่มเติมอีก ซึ่งรถหุ้มเกราะดังกล่าว ไทยยังมีรถหุ้มเกราะที่คล้ายๆ กันนี้จากยูเครน รุ่น บี ที อาร์ สาม หนึ่ง และจากสหรัฐอเมริกา รุ่นสไตเกอร์ ยานเกราะต่อสู้ล้อยางแบบ VN-1 หรือ Type ศูนย์แปด นั้น เป็นรถหุ้มเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ลูกเรือ สาม นาย พร้อมผู้โดยสารในรุ่นลำเลียงพล สิบเอ็ด นาย สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถังได้ พิสัยปฏิบัติการไกลสุด แปดร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และความเร็วขับเคลื่อนในน้ำ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถหุ้มเกราะแบ่งเป็น รุ่นบังคับการ วี สามสิบหก รุ่นติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เอส เอ็ม ซี เอ รุ่นกู้ซ่อม ดี เอส ยี่สิบเจ็ด รุ่นลำเลียงพล และรุ่นพยาบาล พร้อมเครื่องช่วยฝึก รวมถึงกระสุนขนาด สามสิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มม ลูกระเบิดขนาด สี่สิบ เอ็กซ์ ห้าสิบสาม มม และลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม กองทัพบกไทยได้ดำเนินการจัดหายานเกราะล้อยางแบบ VN-1 รุ่นต่างๆ พร้อมระบบอาวุธ กระสุนไปแล้ว สาม ล็อต รวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน วงเงินรวม เก้าพัน ล้านบาท และยังมีโครงการที่จะจัดหาต่อในล็อตต่อไป